เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่ากำลังจะตกแต่งบ้านโดยเฉพาะยิ่งคนที่ต้องการจะปูพื้นบ้านด้วยไม้จริงวัสดุที่เราได้ยินกันบ่อยสุดในช่วงนี้ก็น่าจะหนีไม่พ้นตัวไม้พื้นเอ็นจิเนียร์ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวไม้พื้นเอ็นจิเนียร์ตอนนี้มันก็มีหลากหลายมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยหรืออาจจะกลัวว่าวัสดุมันดีหรือเปล่าโอเคหรือเปล่าหรือว่ามันควรจะต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างเพราะฉะนั้นในคลิปนี้พี่จะสรุปให้หมดเลยนะครับว่าไม้พื้นเอ็นจิเนียร์จริงๆแล้วเวลาเราเลือกซื้อเราควรจะเลือกซื้อยังไงมีข้อควรระวังอะไรแล้วก็จริงๆแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับพี่จากช่องช่างเถอะ by พี่นะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องตัวไม้พื้นเอ็นจิเนียร์ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ในทุกช่องทางด้วยนะก็คงต้องยอมรับนะครับว่าด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในตัวของวัสดุก่อสร้างต่างๆครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีเทคโนโลยีทำให้มันมีความสำเร็จรูปมากขึ้นรวมถึงตัวไม้พื้นด้วยนะครับถ้าเวลาสมัยก่อนเวลาเราปูพื้นไม้จริงใช่ไหมครับเราก็จะใช้เป็นลักษณะของพวกไม้ปาเก้นะครับหรือว่าไม้กระดานใช่ไหมครับที่มันมีการ ทากาวลงไว้ที่พื้นหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการขัดทำสีนะครับแต่ว่าแน่นอนครับในปัจจุบันด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยวิธีการกระบวนการต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัววัสดุมันเปลี่ยนไปซึ่งตอนนี้วัสดุที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับในกลุ่มของตัวพื้นไม้จริงเนี่ยก็คือไม้พื้นเอนจิเนียร์ครับเรามาพูดถึงข้อดีของมันเร็วๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์เองเนี่ยโอเคครับข้อดีของมันจริงๆแล้วมันเยอะมากนะครับอันดับแรกเลยตั้งแต่ความสวยงามเลยนะครับเพราะว่าตัวไม้ที่ปิดด้านหน้าครับมันค่อนข้างบางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะคัดไม้ที่สวยสุดนะครับมาปิดเพราะฉะนั้นแน่นอนครับความสวยงามของไม้พื้นเอนจิเนียร์ก็จะมากกว่าตัวไม้พื้นธรรมชาตินะครับหรือว่าอาจจะมีความเป็นมาตรฐานมากกว่านะครับถัดมาก็คือตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์เนี่ยมีการเคลือบสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลือบสีจากโรงงานนะครับคุณภาพมันถือว่าค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับการที่ช่างเนี่ยมาลงตัวยูริเทนหรือว่ามาลงตัวแลกเกอร์หน้างานครับก็ต้องยอมรับเขาปัจจุบันในฝีมือของช่างเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับถ้าเราโชคดีเราได้ช่างที่ดีเราก็จะได้งานที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ช่างที่คุณภาพมันไม่ดีครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งหรือการทำสีอันนี้มันก็จะแย่ลงและอีกหนึ่งเรื่องก็คือความสะดวกรวดเร็วนะครับในลักษณะของตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์เองเนี่ยด้วยความที่มันสำเร็จรูปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาการติดตั้งมันก็จะเร็วมากนะครับไปถึงไม่ว่าจะเป็นการปูรอยนะครับหรือว่าเป็นการทากาวหลังจากที่เราปูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องมาขัดทำสีซ้ำเพราะฉะนั้นแน่นอนครับมันสะดวกรวดเร็วแล้วก็สวยงามในส่วนข้อเสียนะครับต้องแบ่งเป็น2เรื่องนะครับสำหรับพี่เองแล้วว่าข้อเสียหรือว่าข้อด้อยจริงของตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์เนี่ยมันมีแค่เรื่องเดียวนะครับก็คือพอเวลาปูแล้วครับมันจะต้องมีร่องครับหมายความว่าถ้าเราทำปาเก้ขัดทำสีหน้างานเนี่ยพอปูมาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นผืนเดียวใช่ไหมครับมันจะไม่มีร่องระหว่างแผ่นแต่ว่าแน่นอนครับด้วยความที่ไม้พื้นเอนจิเนียร์เองมันเป็นชิ้นเล็กๆมานะครับมาวางที่หน้างานเพราะฉะนั้นเวลาปูเสร็จแล้วครับยังไงก็ตามรอยต่อระหว่างแผ่นหรือว่ารอยต่อระหว่างห้องเนี่ยเราจะมองเห็นในส่วนของข้อด้อยอื่นๆที่เราชอบพูดกันนะครับว่ามันไม่ใช่ไม้จริงทั้งแผ่นความแข็งแรงคงทนมันอาจจะไม่ยาวนานจริงๆแล้วส่วนตัววิมองว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับเวลาเราใช้งานนะครับมัน ตัวเนื้อไม้ที่อยู่ด้านล่างครับต่อให้มันเป็นไม้จริงครับมันก็เป็นแค่มีหน้าที่แค่ทำให้ความหนามันแข็งแรงมากพอเพราะฉะนั้นสำหรับส่วนตัวเองแล้วเนี่ยความแข็งแรงคงทนเองเนี่ยในตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์กับไม้พื้นไม้จริงเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับยกเว้นในกรณีที่เราใช้ไม้เนื้อแข็งมากๆนะครับหรือว่าอย่างเช่นในกรณีที่เป็นไม้สักทั้งแผ่นอันนี้คงต้องยอมรับว่าด้วยความที่ตัวไม้สักเองเนี่ยมันมีตัวยางไม้บางอย่างอยู่ใช่ไหมครับที่ปลวกมันไม่ชอบจริงๆเพราะฉะนั้นอันนี้แน่นอนครับความสามารถในการทนปลวกมันก็จะดีกว่าไม้พื้นเอนจิเนียร์แต่ว่าในมุมของไม้พื้นเอนจิเนียร์เองครับจริงๆแล้วปัจจุบันนี้เขาก็อาจจะมีการอัดน้ำยานะครับหรือว่ามีการเติมสารเคมีต่างๆเข้าไปนะครับทำให้ความสามารถในการทนความชื้นหรือว่าความสามารถในการทนปลวกเนี่ยมันไม่ได้หนีหรือมันไม่ได้แตกต่างจากตัววัสดุที่เป็นธรรมชาติมากแล้วนะเพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนข้อด้อยเองอ่ะสำหรับเองรู้สึกว่ามันจะมีแค่เรื่องของตัวรอยมากกว่านะครับหมายถึงว่าปูมาแล้วมันไม่เรียบสนิทส่วนอื่นเนี่ยวิว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญครับคราวนี้เรามาพูดถึงวิธีการเลือกซื้อหรือว่าข้อควรระวังแล้วกันนะครับเรามาพูดถึงข้อควรระวังก่อนแล้วกันว่าเวลาเราไปเลือกซื้อตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์เนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องระวังมันจริงๆอันดับแรกเลยนะครับก็คือตัวเกรดของตัวไม้หน้าครับต้องเข้าใจนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์ที่ขายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้มันเป็นการนำเข้านะครับซึ่งจริงๆแล้วอะครับตัวต่างประเทศเองหรือว่าเป็นพวกยุโรปอเมริกาเองครับเวลาเขาซื้อไม้ครับเขาต้องการตัวไม้ที่มันมีลักษณะของตัวตาไม้นะครับหรือว่ามีพวก defect ตามธรรมชาตินะครับให้มันดูเป็นธรรมชาติค่อนข้างมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยนะครับหรือว่าคนทางบ้านเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยจะชอบตัวไม้ที่มันเรียบใช่ไหมครับไม่มีตุ่มไม่มีตาต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกซื้อครับก็คงต้องคุยกับคนขายให้ชัดเจนนะครับว่าตัวหน้าไม้ครับที่เขาขายให้เราครับมันเป็นเกรดอะไรเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดครับมันก็ควรจะต้องเป็น AB เกรดนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต้องการตัวตานะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นตาแบบใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องกำชับเลยครับว่าวัสดุเองจะต้องเป็นหน้าไม้เกรด AB เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันเป็น rustic หรือเป็นธรรมชาติพวกนั้นเนี่ยหน้าไม้มันจะเป็น ABCD นะครับหมายความว่ามันจะมีพวกตัวตาตัวตุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้เคลียร์กับคนขายให้ชัดก่อนนะครับว่าไม้ที่เราซื้อเป็นหน้าไม้เกรดไหนและ2ก็คือลักษณะการทำสีนะครับโดยปกติแล้วครับเวลาบ้านเรานะครับทำสีไม้พื้นเนี่ยเราก็ต้องการสีที่มันเรียบๆเต็มๆใช่ไหมครับอาจจะเงาๆเล็กน้อยโอเคปัจจุบันนี้เทรนด์มันอาจจะต้องการไม้ด้านลงมานิดนึงแต่ว่าเราก็ยังอาจจะต้องการตัวสีที่มันเต็มเสี้ยนอยู่ทำนองเดียวกันเลยครับตัวไม้พื้นเอนจิเนียร์ส่วนใหญ่ที่นำเข้าจากต่างประเทศปัจจุบันนี้ครับเขาจะทำเป็นลักษณะของ Open Grain นะครับหมายความว่าเป็นการทำสีแบบไม่เต็มเสี้ยนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปสังเกตใกล้ๆนะครับเราก็จะเห็นตัวลายไม้ร่องไม้ตามเส้นไม้อย่างชัดเจนซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางพวกยุโรปหรือว่าทางอเมริกาเขาใช้กันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันครับเวลาก่อนเราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องคุยกับทางคนขายให้ชัดเจนนะครับว่าความต้องการเราจริงแล้วเราต้องการอะไรเราต้องการให้มันเต็มเสี้ยนเรียบร้อยนะครับหรือว่าเราต้องการให้มันมีการเปิดเสี้ยนอย่างที่เห็นแบบนี้จะได้ไม่เข้าใจผิดกันเวลามีสินค้าไปติดตั้งจริงๆสุดท้ายที่ควรจะต้องเคลียร์กันได้ชัดก็คือเรื่องของการติดตั้งนะครับซึ่งโดยปกติแล้วครับพวกไม้พื้นเอนจิเนียร์พวกนี้ติดตั้งได้2อย่างนะครับติดตั้งในระบบแรกก็คือการปูรอยครับหมายความว่าเขาก็จะทากาวในลิ้นใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าตัวพื้นเองเนี่ยมันไม่ได้ทาติดกับพื้นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาข้อเสียมันก็คือเดินมาแล้วอาจจะยวบยวบนิ่มๆนิดนึงนะครับแต่ว่าแน่นอนครับข้อดีมันก็คืออันดับแรกเลยครับถ้าเราปูลอยเนี่ยราคามันถูกกว่า 2 ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราต้องรื้อต้องซ่อมต้องเปลี่ยนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เป็นการปูลอยแบบนี้เวลาต้องซ่อมหรือว่าเวลาต้องรื้อมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการให้พื้นมันแน่นนะครับเดินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ต่างจากตัวไม้พื้นปาเก้ปกติที่เราเดินกันอันนี้ก็อาจจะต้องทากาวลงพื้นแต่อย่างที่บอกครับราคามันก็จะสูงกว่าแล้วจริงๆแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆครับก็คือว่าพอเวลาทากาวลงพื้นไปแล้ว ในกรณีที่มันมีความเสียหายนะครับหรือว่ามันต้องซ่อมกาวที่เราใช้พวกนี้ครับปกติแล้วเขาจะใช้กาวที่เป็นกาว PU หรือกาวคุณภาพสูงมาก เพราะฉะนั้นเวลารื้อนะครับหรือว่าเวลาซ่อมเนี่ยมันจะลำบากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนี้ต้องเลือกให้ดีจริงๆและมีอีก2เรื่องนะครับที่ไม่อยากให้พวกเราเข้าใจผิดๆกันนะครับหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ในการขายของคนขายด้วยซ้ำไปนะครับอันดับแรกเลยครับก็คือตัวความหนาของตัวหน้าไม้จริงนะครับที่ปะอยู่ด้านบนไม้พื้นเอนจิเนียร์หลายๆคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วไม้ตัวไม้หน้าที่หนากว่ามันอาจจะแข็งแรงกว่าดีกว่า แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วครับตัวหน้าไม้ที่หนาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์อยู่2อย่างครับอันดับแรกเลยก็คือแน่นอนครับถ้าเกิดว่าตัวหน้าไม้ด้านบนมันหนาหมายความว่าถ้ามันหนากว่าสัก2มิลขึ้นไปนะครับในกรณีที่เราใช้ไปแล้วแล้วเกิดว่ามันเป็นรอยนะครับหรือว่าใช้ไป5ปี10ปีแล้วเนี่ยมันไม่สวยงามเราสามารถจะขัดทิ้งนะครับแล้วก็ทาสีทับใหม่ได้แต่เราลองนึกภาพในความเป็นจริงนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราปูไม้พื้นเอนจิเนียร์ไปแล้วเกิดอีก5ปี10ปีถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้มันดูใหม่เหมือนเดิมหรือว่าสวยขึ้นเราจะรื้อและเปลี่ยนใหม่หรือว่าเราจะขัดและทำสีซ้ำแน่นอนครับบ้านที่เราอยู่แล้วไม่มีใครอยากจะขัดทำสีให้มันมีฝุ่นฟุ้งหรือมีกลิ่นทั้งบ้านหรอกครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วว่าไอ้การที่หน้าไม้มันจะหนาขึ้นเพื่อที่จะให้เรามีโอกาสขัดทำสี2รอบ3รอบในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นไปไม่ได้และอีกหนึ่งประโยชน์ของตัวหน้าไม้ที่หนากว่านะครับซึ่งจริงแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์กับเราหรอกครับจริงๆแล้วก็คือว่าในกรณีที่เขาต้องการจะทำไม้ให้มันเป็นพวกเกรด CD นะครับหมายความว่าที่เป็นเกรดมีตา มีตุ่มอะไรประมาณนี้หน้าไม้มันต้องหนานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางมากเนี่ยมันอาจจะหลุดหรือว่ามันอาจจะไม่มีมิติไม่สวยงามเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วครับความหนาของตัวหน้าไม้สำหรับส่วนตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสำคัญมากนะครับเลือกลายเลือกสีที่เราชอบแค่นั้นก็เพียงพอแล้วถัดมาครับอีกเรื่องนึงที่เราอาจจะเข้าใจผิดนะครับก็คือความกว้างแล้วก็ความหนาของตัวแผ่นครับ หลายๆครั้งเราจะรู้สึกนะครับว่าเฮ้ยตัวไม้พื้นที่หนากว่ามันจะมีคุณภาพที่ดีกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นหน้าไม้แผ่นเล็กนะครับกว้างอาจจะ100 125นะครับจริงๆแล้วว่าความหนาสัก12มิล14มิลก็พอใช้แต่ถ้าในกรณีที่เป็นแผ่นไม้ที่มันกว้างกว่าเช่นกว้างสัก20เซนขึ้นไปอันนี้มันอาจจะต้องการความหนาที่หนาขึ้นอาจจะเป็น18ถึง20มิลเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวความหนาครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีผลกับความแข็งแรงและการใช้งานขนาดนั้นนะครับแค่ตัวความกว้างมากกว่าว่าเราอยากจะได้ไม้ที่มันแผ่นใหญ่แค่ไหนยังไงนะครับหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นในวิธีการเลือกพี่มองว่าเราแค่ต้องเลือกสีเลือกลายนะครับที่เราต้องการใช้แค่นั้นน่าจะเพียงพอแล้วก็หวังว่าเพื่อนทุกคนคงจะได้ไอเดียในการเลือกซื้อไม้พื้นเอนจิเนียร์แบบที่เซลล์ไม่เคยบอกนะครับก็เอาไปลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะใช้เนี่ยเราควรจะใช้ลักษณะไหนแบบไหนยังไงเพื่อให้ได้ตัวงานนะครับที่เราพอใจมากที่สุดแล้วก็ในราคาที่มันคุ้มค่ามากที่สุดถ้าเพื่อนชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องช่างเถอะ by วิในทุกๆช่องทางด้วยนะครับและถ้าใครสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับแล้วเดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอคลิปหน้าครับ